เบิ่งพี่น้อง โอ้ยปอดหมูเด้อนี่ นี่ลำ นี่หลอดลมมัน เอาหลอดลมก่อนมึง แจ่วอยู่ข้างหลัง
ดึงมาเลยพี่น้อง
หลอดลมมันก็กระดูกอ่อนนี่ล่ะ
โอ้ เนี่ย
จีกันบ่งามเลยเอามึง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ้อกับผมอิแอบแซบครับมื้อนี้มากับพี่ไอ้ นางไต่ห่มสะเดาเนาะ
โอ้ ไต่ห่มกระเดาพี่น้อง
ลมไวๆ
ลมไวๆฟื้น
บ่อยๆแล้วลมแฮง
ลมคือฝนสิตกแล้วพี่น้อง
<laughs> เอาได้ยังพี่ไอ้
โอ้มันนี่ได้ต้ม
ปอดหมูเนาะ
ปอดหมูพี่น้อง
โอ้ได้มา2ปอดเลยเด้
ต้มปอดหมูพี่น้อง
ได้มายกพวงเลย
เนี่ย ยกพวงเลยพี่น้องโอ้
พี่มึงได้4ปอดพุ่นละ
โอ้ย
หมู2ตัว มากินกับนี่เนาะ
มากับน้ำพริกสมๆพี่น้อง
มากินกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี
เอามาแก่ข้าวนะ
งั้นบ่ แก่ข้าวแล้วเด้อกินหยังก็แซ่บ
โอ้ยแก่ข้าวเลยจริงครับยังกระแสบ
อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ
ขออนุญาตได้พี่น้อง
อย่าเพิ่งข้าวแซ่บสิดอกพี่น้องอย่าว่ากันเถอะ เอาเลยเจ้า
โอ้
ผมก็แก่น้ำเนี่ย ปอดหมูเนี่ยบ่ได้จัดโดนเลยเด้เนาะพี่ไอ้
โอ้ยบ่ทันได้กินจักเที่ยแล้วปอดหมูโอ้ยางเปีย
ขออนุญาตครับ
พี่น้อง โอ้ บ่ได้ใส่มีดยาก
ฉีกกันเลยนะ มึงพี่น้อง โอ้ยปอดหมูเด้อนี่ นี่ลำ นี่หลอดลมมัน เอาหลอดลมก่อนมึง แจ่วอยู่ข้างหลัง
ดึงมาเลยพี่น้อง
หลอดลมมันก็กระดูกอ่อนนี่ล่ะ
โอ้ เนี่ย
จีกันบ่งามเลยเอามึง มึงปาดออกมาเป็นจังซี่พี่น้อง
มันเปียยัง
นี่เอาพี่ไอ้ปาดให้ละ โอ้ปอดหมูเด้อพี่น้อง เปิ้นว่ามันยำง่าย
ยำง่ายพี่น้องเปีย
เปื่อย ปอดหมู เอาพี่ไอ้เนี่ยปาดให้ลาดหมูตัวยังไง ใส่กระเจียว
เดี๋ยวไป มันนุ่ม
เป็นรสกินแซ่บเลย
น้ำพริกก็แซ่บ
อะไร
จะมักระล่มนะ
มันกรุบๆดี ลองเบิ่งดิอ่ะ
ดึงเอาไปเลยเด้อบ่หาจะมีดอก
มึง มีเนื้ออยู่น้ำเด้อ นี่ลองมึงดินี่มีเนื้อน้ำ จับ
อร่อยหน่อยครับ
ดึงได้ปะ มันหอมดีเนาะ บ่ข้าวเลยพี่น้อง
ทำมาแล้ว
เอา ลองเหมือนกับบัวแดงกัน
แจ่วแซ่บ แจ่วส้มๆเนี่ย
โอ้แซ่บเลยล่ะ
บ่ได้จัดจะหากินบ่ได้กินจักเที่ย
เขา ห้องทองป่ะ เขามาห้องทองพี่น้อง เอาเป็นบ้าพอมาเองเนี่ย ครับ ว่าไงเขาเห็นนั่นนะ เดี๋ยวจะว่าจิ้มนี่ยัง โอ้ลมเย็นครับ
บัวแดง
แซ่บเลยเหรอ
แซ่บแล้วปอดหมูเนาะโดนละบ่ได้กิน
สนหน่อย
วันพระเทศมาเนี่ยบ่ทันได้กินปอดหมูจักเที่ย
งานบาเคยกินอยู่
โอ้ยบ่
ตั้ง2 ปีแล้ว
โอ้ย2 ปีแม่งเนาะ
เห็นปะ เคยอยู่เอาปาดให้ กินแล้วเป็นไงบ้างเนี่ย แซ่บไหมวะ
แซ่บ ปอดย้อน
เอา ปอดย้อนก็มีบ่อยู่เนี่ย
นี่แหละปอดย้อน
คือตับย้อนนี่นะ
เออ
โอ้ บ่ธรรมดา ปอดย้อนเพิ่นนะ เอานี่ผมมักมองหลอดลมมันเนี่ย กรุ๊บเนี่ย
แซ่บ
นี่ทอดมีหยังมัน
เบิ่ง
เป็นไง คือใส่บ่
น้อย แซ่บ
รสชาติมันเนาะ
แซ่บก็ใส่ไปไหนมันกรุบ
มันนำแต่บ่ได้มันเลี่ยนคือใส่ เออขอทา เอา ผมเอาตัวนี้หรอก เพิ่นมักปอดเพิ่นกินตรงมังปอดผมมักหลอดลมมันยำกรุบๆเดียว
เนี่ย
ต้มมาหอนๆอยู่เลยลมมันแห้งไหม แต่มันบ่เย็นเลยหรอก มันยังมีความอุ่นๆอยู่ แต่เสียดายที่มันแบบว่า ถ้าบ่มีลมเลยนะพี่น้องหอนๆลงไปนี่โอ้มันนี่เสียบกว่านี้ทีนี้ยังอุ่นอยู่นี่ บ่แม่นเย็น เจ้าแสบมันมาสดเลย
แซ่บแล้ว <coughs> แจ่วแซ่บ
เอาเดี๋ยวสิไรล่ะ จำเลย
กินผักบัวก่อน
มักผักบวบมื้อนี้
กินผักก่อน
เดี๋ยวมันสิไรเนี่ยมันนั่งเขาเดียวนึง ฝนเพิ่งตกลงไปเมื่อกี้ หยุด เราหยุดยังมันอยู่ใต้ห่ม ผักสะเดา เลยย่อยพี่น้องน้ำย่อย
น้ำย่อยใช่
อืม
ปอดย้อน
ปอดย้อน เจ้าก็หาว่า
ก็ปอดย้อนแหละเนาะแต่ปอดย้อนนี่เลย <coughs> เนี่ย
คือตับบ่ ฮะ
มันคนละรสชาติ
แต่มันนิ่มเหมือนกัน
มันนุ่มเหมือนกันนิ่ม
อ๋อนี่ปอดยอน <laughs> พี่ใหญ่ว่า
ปอดยอน
ป้ายมันซื่อแล้วว่าปอดยอน โอ้ลมพัดกล่องพี่น้อง
ลมแห้งพี่น้อง
อยากจะมีลมสูๆด้วยคือกัน ตอนนี้ก็ปั่นไปเลย พี่น้องเห็นภาพเคลื่อนไหวบ่เมื่อกี้
ลมแห้งจนว่า
ลมพัดขากล่องลม เดี๋ยวจะพัดอาหารไปตัวนี้ เอาฝากกิน
โอ้ย
โอ้ลมแห้งเลยนี่บ่แม่นลมไวๆได้แบบนี้
ลมแห้ง พายุเข้าไป
ปอดยอน
เนี่ย ปอดมุน
ปอดยอนสิ
<coughs> เบี้ยวพี่น้องเบี้ยวแห้ง
นี่ตัดไว้ให้แล้วเนี่ย
น้ำพริกแซ่บ น้ำจิ้มแซ่บ
โอ้ลมแห้งอยู่เนาะ นี่ตัดไว้เรียบร้อยเนี่ยตัดเลย
โอ้ย ผักมา
เอาไว้ทำนี่ก่อน
ไปจ้องไว้ทางผักหน่อย
เอายามพักก่อนกันเลยครับ ลมมันแห้งไหมเสียงคือบอลเนี่ย
ต้มแห้ง
เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวมันนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะ ได้บอดมา2 พวงนะครับหมูสองตัว
ปอดสองพวงพี่น้องโอ้ย
ครับ
สองตัวนี่ไงพี่น้อง
มายำนุ่มๆโอ้แสบอยู่พี่น้องโดนๆได้กินเนาะ ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องลมแหงอยู่อาจจะเสียงลมสุสาสุสาเด้อ
โอ้ ลมยางแห้งพี่น้อง
ครับครับคลิปนี้พี่น้องชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้เท่านี้
คลิปนี้ขอไว้ซ้ำในพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมขอสวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าครับ ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ